ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อนนะคะปกติตื่นเที่ยงเขาให้มาอะไรแล้วก็แบบมาบ้าจี้เขาบอกว่าเดินสบายแล้วก็เชื่อ
เหรอ
ว้ายมันคูอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน รอด้วย เย้ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าตรู่ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อนนะคะปกติตื่นเที่ยงก็ตอนนี้นะคะเรามาที่เขาหน่อตรงนู้นจะเป็นเขาแก้วนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นสปอตถ่ายรูปของนครสวรรค์นะคะ ถ้าเราไม่สวยก็วิวสวย วิวสวยแน่ๆนะคะวันนี้ยังไงพี่ทรายบอกว่าไง
เราต้องขึ้นไปอยู่ตรงนู้นสูงสุดเลยค่ะ
วันนี้พี่ทรายจะพาขึ้นไปบนยอดเขาหน่อนะคะเพื่อที่จะถ่ายวิวนะคะ
ต้นไม้นั้น
ก็ไม่รู้นะว่าขึ้นได้จริงไหมแต่ว่า
ต้องรอดูค่ะ
เจอกันข้างบนค่ะ เราอยู่ที่เท้าเขาหน่อหรือว่าเรียกว่าตีนเขาหน่อนั่นเองค่ะทุกคนและข้างบนมันมีอะไรแล้วคะพี่
ใช่ค่ะ มีรอยเท้า
มีรอยพระพุทธบาท
มีรอยพระพุทธบาทค่ะ
ดูทรงแล้วน่าจะง่ายค่ะเพราะพี่สายบอกง่ายแล้วก็ต้องเชื่อพี่สายค่ะไปเลยค่ะตามไกด์ที่เชี่ยวชาญ
ลง
แฟรี่กลัวลิงนะคะทุกคนตอนเด็กๆเคยโดน
ไปเลย ไม่ลงมาแล้ว
ลิงกัดมือ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะแฟรี่สู้ไหมคะ แฟรี่บอกไม่แฟรี่กลับบ้านแล้ว ลุย
อุ้ย อุ้ยขู่เหรอ
พูดเล่นว้ายมันคู
มันขู่
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน แล้วลิงที่นี่นะคะเขาจะ
นี่ครับ
มีให้ซื้ออาหารข้างล่างนะคะเพื่อมาให้อาหารลิงด้วยชิวโอ้ยเห็นบันไดแล้วโอ้ my god
ไอ้คือเพิ่งเริ่มเหรอคะเดินมาตั้งนานนี่คือเพิ่งเริ่มเหรอคะคิดว่าใกล้ถึงแล้ว
พี่ยังไม่บอกว่ามันมีกี่ขั้น เดี๋ยวขึ้นไปถึงอ่ะ เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวนับเลย1 2
ไป
Game begin.
เฮ้ยเขาไม่ขึ้นกันเนาะมาเลยมาด้วยกันค่ะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว ที่พักอันแรก แล้วเขาบอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วห้ามก้าวถอยหลังกลับค่ะเราต้องไปให้ถึงเหมือนชีวิตอะค่ะเพราะถ้าเราแบบเริ่มต้นที่จะทำอะไรเราก็ต้องแบบไปให้สุดไปให้ถึงจุดหมายแล้วทางลงค่อยว่ากันนะคะ
บ้า
คำพูดดูดีเขาพูดดูดีเราฝากเขาขึ้นไปได้ไหมคะแล้วก็สมมติเราก็ฝากกล้องเขาแล้วก็สมมติว่าถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แปะมือ
เขาก็อาจจะตกใจว่าเราเฮ้ยเรารอสัมภาษณ์อะไรหรือเปล่าสวยไหมคะ
สวยลมเย็น
อุ้ย
มองมุม
เย็นจริงใช่ไหมคะ
ขอจับมือหน่อย
เปียกเลยเย็นลมเย็นในเหงื่อครึ่งตัวแล้ว
ลมธรรมชาติไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาขึ้นไปได้แล้วก็ขึ้นไปได้ค่ะคุณผู้ชมใช่ไหมแฟรี่ แฟรี่ ไป
ไปค่ะไปตากลม
ลุย
อย่ามิน <laughs> กำลังขึ้นเขา
สวัสดีจ้าเด็กๆพักสองอยู่ตรงนู้นแฟรี่
จะถึงหรือเปล่า
ไปก่อนจะมาต้องฝึกก่อนนะคะทุกคน
ลุยถึงแล้ว นั่งก่อน
เอ้ยต้องนั่งวะเขาบอกว่าถ้านั่งอ่ะมันจะขี้เกียจไว้แฟรี่ต้องยืน ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ปอดจะได้ใหญ่
บอกทุกคนหน่อยว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ใช่เราเหนื่อยไหม
ไปต่อไป เรามันปังเราเป็นไกด์ โอ้โหโหขั้นเกือบถึงที่พักนะคะ
Yes.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม้แทงหน้าตัวเอง
อุ้ยน้องอยากสิอุ้ยอุ้ยลื่น
อุ้ย ลื่นไปดิไปดิอย่าไปมอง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 เรานั่งแบบสมถะ คุณขวางทางน้องอยู่
ขอโทษครับ
ใช่
หน้าน้องอ่ะโลบไป อุ้ยน้องแยกเขี้ยวใส่
ทุกอย่างนิ่งเงียบงำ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  โอ้ ง่วงว้าย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาสุดบันไดปูนแล้วนะคะที่นี่มีบันไดปูน6ที่พัก ใช่แล้วเราก็จะไปต่อเพราะว่า
เราต้องปีนป่าย
บึมบัมบึมบัมเขาให้มาอะไรแล้วก็แบบมาบ้าจี้เขาบอกว่าเดินสบายแล้วก็เชื่อ ไหนบอกชิวไง ไปต่อนะไปต่อนะ
ใช
เราต้องไปให้สุดค่ะทุกคนบ๊ายบาย
่
มาเร็วมาเร็ว รอด้วย เอ๊ะ เราตัดใช้แค่ตอนที่แบบเราดูเซียนได้ไหม
Was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do?
ถึงแล้วค่ะ อ้าว ถึงแล้วค่ะเราอยู่บนยอดเขาที่เราชี้ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูวิวกันค่ะ
Wakes me into sweaty sheets. Abandons me when nights died out. What can I do? What can I
3 2 1
ยอดเขาอะไรนะ
เขาหน่อ เรามาอยู่จุดสูงสุดแล้วค่ะ
เรามาอยู่จุดสูงสุดของเขาหน่อแล้วค่ะทุกคนสวยมากสวยแบบสวยมากคือที่แบบ
เห็น
เราแบบเดินขึ้นมาแบบคุ้มมากเนาะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยมากๆไม่คิดว่าแบบประเทศไทยจะแบบวิวสวยขนาดนี้นะคะปลายทางอ่ะคุ้มมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงเขามานะคะไกด์แฟรี่ว่าไงคะ
เหนื่อยมาก ค่ะก็ตอนนี้นะคะ
หลังจากที่เราลงมาจากยอดเขาหน่อนะคะเราก็พามาคาเฟ่กันค่ะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ตกแต่งดีมากเหมาะสำหรับการถ่ายรูปอย่างเราๆมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นชื่อร้านอะไรคะแฟรี่
ใช่ค่ะ AEQ ค่ะ
ก็เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ตรงนู้น
มันเที่ยวอ่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น อันนี้ยังไงคะ
อ๋อเชิญเลยครับ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะเข้าไปเลยใครที่แบบว่าแวะมาแถวนี้นะคะแถวนครสวรรค์หรือว่าขึ้นไปบนเขามาแล้วเหนื่อยๆนะคะแล้วก็แวะมาตากแอร์มาชมแบบบรรยากาศสวยๆที่คาเฟ่นี้ได้ค่ะ พร้อมยัง ไปถ่ายรูปกันดีกว่า 1 2 มานครสวรรค์เหนื่อยๆนะคะ ทุกคนก็แวะมาทานที่นี่ได้นะคะฟื้นฟู Energy เค้กอร่อย แต่ว่ามีแนะนำให้สั่งชาร้อนชาร้อนของเขาอร่อยมากนะทุกคนมันเป็นอันนี้ที่มินสั่งมันเป็น four fruit อะไรเกรสักอย่างค่ะทุกคน ติ้งขึ้นชื่อตรงนี้
ใช่ค่ะบรรยากาศก็ดีด้วยแล้วก็เค้กอะไรเงี้ยก็อร่อยด้วยค่ะ
เป็นเจจะไม่เชื่อต้องชิม
ต้องมา
อร่อยจริงๆค่ะ ไอ้เค้กอร่อยเค้กอร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยค่ะใช่อร่อย
คือมันหวานหวานแบบไม่มากหวานกำลังพอดีค่ะ ทุกคน
มาเลย ดึงดึง
ตอนนี้นะคะเราก็มาสปอตสุดท้ายที่เราจะมาในนครสวรรค์แล้วนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราประจนภัยนะคะ เปิดโลกมากกับการเดินขึ้นเขา ที่แบบ
อืม
ชันสุดๆในชีวิต
ใช่
ตอนแรกอะเหนื่อยแล้วก็แอบท้อนิดนึงแต่คือพอขึ้นไปอะวิวหลักล้านจริงๆทุกคนไม่แอบเหนื่อยเลย
ไม่แอบ ท้อเลย
<laughs> แต่ขึ้นไปคือหายเหนื่อยจริงๆ เพราะว่าข้างบนสวยมาก ก็ตอนนี้เรามาที่ไหนแฟรี่
ตอนนี้อยู่กันที่พาสานค่ะ
ฮะ
พาสาน
ฮะ
พอเหอะเจ๊
เราอยู่ที่ไหนนะ
พาสานค่ะ
ซึ่งที่เนี่ย มันมีเรื่องเล่าค่ะทุกคน
มันคือการที่แม่น้ำสองสายนะคะไหลมาบรรจบกันค่ะก็คือแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำนู
นู่
น
อะ ปิงปิง ปิง แม่น้ำน่านนะคะ แล้วก็แม่น้ำปิงมาบรรจบกันตรงนี้เฮ้ยเห็นปะ
แม่น้ำปิงค่ะ แม่น้ำ
มันดูแบบบรรจบกันจริงๆนะเพราะว่ามันคนละสีนะทุกคน
ใช่ค่ะนี่อันนี้มันเป็นสีแบบว่า
คือแม่น้ำน่านอ่ะจะเป็นสีแบบชานม
ใช่ส้มๆส่วนนี้มันจะเป็นสี
ใสๆ
ใช่โกโก้
โกโก้ Bye bye นครสวรรค์ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยมีอะไรให้เราเที่ยวเพียบเลยนะ
สุดแล้ว มากมายค่ะ
จากการที่ คนที่ไม่ค่อยเที่ยวกับสำหรับพวกเรามาสูดอากาศใหม่ๆบ้าง <laughs>
เนื่องจากวันนี้พวกเราเหนื่อยกันมากๆเลยค่ะ เลยขออนุญาตปิดรายการโดย
แบบนอนนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
กับรายการ
ทะเล เที่ยว
อะไร
ไทย
บ๊ายบายนครสวรรค์ คัดยัง
คุณนายนะ หนูนอนจริงแล้ว
วันไหน